สวัสดีค่ะ ทีมโรงเรียนเชียงคานค่ะ ประกอบด้วยคุณครูสุทธินีแร่นาค คุณครูชวนุชพรหมพัก และคุณครูออนอนงวังคำค่ะ ความตั้งใจในการทำสื่อการสอนสมัยใหม่นะคะ ในยุคที่เต็มไปด้วย ICT การพัฒนาสื่อการเรียนการสอนใหม่ๆ เป็นตัวกลางที่สำคัญที่ทำให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ตรงตามวัตถุประสงค์ของการเรียนการสอนที่กำหนดไว้นะคะ ดึงดูดความสนใจของนักเรียน และเปิดโลกกว้างให้กับนักเรียนมากยิ่งขึ้น โดยทีมของเรานะคะ ได้พัฒนาตลับเมตรอัจฉริยะนะคะ ซึ่งเกี่ยวข้องกับการวัด การวัดหมายถึงการแสดงขนาดของวัตถุที่ผลิตขึ้นมาเป็นตัวเลข โดยการใช้การอ้างอิงแบบตายตัวก็คือเป็นหน่วย การวัดกับวิทยาศาสตร์ การวัดเกี่ยวข้องกับวิชาต่างๆมากมาย เช่น วิชาวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ วิชาวิทยาศาสตร์ได้แก่ ในศาสตร์ของวิชาฟิสิกส์ ชีวะ ซึ่งเกี่ยวข้องกับการวัด การวัดคือกระบวนการเพื่อให้ได้มาซึ่งขนาดของปริมาณอันหนึ่ง เช่น ความยาว หรือมวล และเกี่ยวกับหน่วยวัด เช่น เมตร ผลของการวัดสิ่งหนึ่งสามารถนำไปเปรียบเทียบกับผลของการวัดอีกสิ่งหนึ่งได้ ในการพัฒนาตลับเมตรอัจฉริยะ ทีมของเราได้นำไปประยุกต์ใช้กับการจัดการเรียนการสอนวิชาชีววิทยา เรื่องการนับจำนวนประชากรของวิชาชีววิทยาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 การนับจำนวนประชากร เช่น การหาประชากรหอยเสียบบริเวณชายหาดแหลมสน จังหวัดระยอง โดยการวางกรอบไม้นับประชากรขนาด 0.25 ตารางเมตร เราก็สามารถใช้ตลับเมตรอัจฉริยะเพื่อวัดขนาดของกรอบไม้ได้ และทำให้มีพื้นที่ 100 ตารางเมตร เราก็สามารถใช้ตลับเมตรอัจฉริยะได้เช่นกัน เมื่อนำจำนวนทั้งหมดพบว่ามีหอยเสียบทั้งสิ้น 600 ตัวก็สามารถนำมาคำนวณได้ กรอบไม้นับประชากรจำนวน 40 กรอบ มีหอยเสียบทั้งสิ้น 600 ตัว ดังนั้น 1 กรอบไม้นับจำนวนประชากรในพื้นที่ 0.25 ตารางเมตร เท่ากับ 600 หารด้วย 40 เท่ากับ 15 ตัว 1 ตารางเมตร เท่ากับ 15 คูณกับ 1 ส่วน 0.25 เท่ากับ 60 ตัว ดังนั้น ประชากรหอยเสียบมีทั้งสิ้น 60 คูณ 100 หรือ 6,000 ตัวนั่นเองค่ะ นอกจากนี้ยังประยุกต์ใช้กับวิชาวิทยาศาสตร์แขนงอื่นๆได้อีก เช่น วิชาฟิสิกส์ เพื่อคำนวณโจทย์ปัญหา เช่น สระวงกลม วัดเส้นรอบวงได้ประมาณ 150 เมตร ถ้านักเรียนยืนอยู่ขอบสระ แล้วใช้ตลับเมตรอัจฉริยะ ที่ขอบสระสามารถวัดรัศมีของสระวงกลมได้ และเมื่อเรารู้องศาของยอดน้ำพุได้เท่ากับ 55 องศา ก็สามารถคำนวณหาความสูงของน้ำพุได้ หรือโจทย์คณิตศาสตร์ เช่น บ้านเด็กชายณเดชน์ห่างจากโรงเรียน 0.65 กิโลเมตร บ้านเด็กชายณเดชน์ห่างจากโรงเรียนกี่เมตร หรือการทดลองทางกลศาสตร์ฟิสิกส์ เช่น ขณะที่สมชายปล่อยธนบัตร ปรากฏว่าธนบัตรตกอย่างอิสระด้วยความเร่ง 9.8 เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง ดังนั้นเวลา 0.2 วินาที แบงค์ร้อยจะตกด้วยระยะทาง 1/2 หรือเท่ากับ 20 เซนติเมตร ระยะทางนี้สมบูรณ์มากขึ้น เมื่อนำตลับเมตรอัจฉริยะไปจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนนักเรียนก็จะตื่นเต้น คุณครูจะสามารถดึงดูดความสนใจของนักเรียนได้ เพราะได้นำประยุกต์ใช้ตลับเมตรอัจฉริยะ โดยประยุกต์เอาเทคโนโลยีบอร์ด Arduino มาใช้ เพื่อการวัดโดยใช้เซ็นเซอร์ Ultrasonic ในการวัดระยะทาง Ultrasonic หรือคลื่นเหนือแสงหมายถึงคลื่นเสียงที่มีความถี่สูง 20 กิโลเฮิรตซ์ขึ้นไป คุณสมบัติเด่นของคลื่นย่าน Ultrasonic คือ เป็นคลื่นที่มีทิศทาง ทำให้เราสามารถเล็งคลื่นเสียงไปยังเป้าหมายที่ต้องการได้โดยเจาะจง ไม่มีการเลี้ยวเบน จึงพุ่งออกเป็นลำแคบๆ ทำให้มีทิศทาง สามารถนำเอามาประยุกต์ใช้ในบอร์ด Arduino เพื่อวัดค่าต่างๆได้ โดยไม่ใช้สายวัด